ในส่วนลึกๆของเราในองค์ประกอบของร่างกายของเราลึกที่สุดนั้นคือวิญญาณ เพราะฉะนั้นพระเจ้าจะพูดผ่านวิญญาณของเรา เราจะมีความรู้สึกรับรู้ได้ถึงวิญญาณของเราว่าพระเจ้าอยากจะให้เราพูดประโยคนี้ออกมา และการเผยพระวจนะไม่ใช่เพียงแค่พี่น้องเห็นภาพอย่างที่รู้เท่านั้น หลายคนตีความว่าฉันต้องเห็นภาพเท่านั้น ฉันถึงจะมีของประทานการเผย แต่พี่น้องสามารถได้ยินหรือรับรู้พระเจ้าได้ทุกทาง เซราฟิมปิดตามองเห็นพระเจ้าได้ไหม เพราะเซราฟิมมีกี่ตา ไม่รู้กี่ตา ปิดสองตายังเห็นตาที่ปีกอีก เราสามารถรับรู้พระเจ้าได้ทุกทางแม้กระทั่งเราหลับตา แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้สำหรับคริสตจักรของเราและอาจจะหลายคริสตจักรเห็นนิมิตแล้วรีบพูดเลย เห็นภาพแล้วรีบพูดเลย ฝันแล้วรีบเตือนกันเลย เดี๋ยววันนี้ค่อยๆมากัน มีใครอยากเป็นผู้เผยบ้าง โห อ่านพระคัมภีร์กันเปล่า อิสยาห์ตายยังไงนะ อิสยาห์ถูกเลื่อยสองท่อน ชีวิตแดเนียลเป็นไงบ้าง ถูกขังเนาะ เยเรมีเป็นไง ถูกทรมานไม่ได้ถูกจับไปเป็นเชลยที่บาบิโลนไม่ได้ไปอยู่ในวังสบายๆ เอเสเคียลทำอะไรคะ โอ้ยอยากเป็นผู้เผยกันเต็มเลย ไปดูชีวิตผู้เผยก่อนไหม อ่ะใครตอบได้บ้าง เอเสเคียลทำอะไร เอเสเคียลนอนปิ้งอุจจาระกิน เป็นไหมผู้เผย โอ้ยน่าซีดกันเต็มเลย แต่ก็เป็นได้นะ ถ้าพระเจ้า